สวัสดีครับเพื่อนๆสวนกุหลาบ เรามาเป็นสะพานบุญในการสร้างโบสถ์วัดป่านาคำจังหวัดมุกดาหารให้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจกันนะครับสวนกุหลาบร่วมใจครับช่วยกันนะครับ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
สวัสดีค่ะศิษย์เก่าทุกท่านจำครูได้ไหมเอ่ยครูทิพมานไง ครูทิพมานอัตถพิสารโสพล บางคนก็ตั้งฉายาครูเพราะครูเขาเรียกครูว่าไงนะ อ่า อะไรอะบางคนก็เรียกครูครูผมน้อยไงก็หาว่าครูเนี่ย อะไรผมบางหัวล้านครูก็บอกอุ้ยครูเท่นะคนคนรวยอ่ะถึงจะหัวล้าน <laughs> จำได้ไหมใครที่ว่าครูไว้อ่ะแล้วตอนนี้เห็นไหมกรรมตามทันหรือยัง ล้านมากกว่าครูอีก <laughs> วันนี้ ครู ในนามชมรมศิษย์เก่าครูเก่านะ ประธานชมรมท่านให้มาช่วยโปรโมท วัตถุมงคล เพื่อจะไปสร้างโบสถ์ที่วัดป่านาคำนะครูสร้างมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยจะมีแต่ที่ดินครูศรัทธาครูศรัทธาเรื่องพระพุทธศาสนา ครูถือศีลกินเพลมาตั้งแต่มหนึ่งเมื่ออยู่ศึกษานารี ครูไปวัดบวรนิเวศครูก็ไปนั่งแต่งนักเรียนไปใครๆก็เอ็นดู หนูคุณหนูมานั่งข้างหน้าลูกนะครูศรัทธามาตลอดแล้วครูก็ถือศีลแปด มาตั้งแต่เด็กนะไม่มีหรอกสตางค์ที่จะไปเช่าพระวัตถุมงคลแพงๆแต่ตอนนี้ศรัทธาพยายามเจียดเงินเจียดทองตรงไหนมีเขาให้เช่าครูเช่าหมดอะ บ้านครูเต็มไปหมดเลยไม่อยากคุย อยากดูก็ได้นะไม่ได้โม้นะเนี่ยไม่ใช่สมรักนะ <laughs> นะอ่ะอย่าลืมนะคะช่วยกันหน่อย ช่วยกัน ช่วยกันมาสร้างโบสถ์จะได้เสร็จสวยงามมากเลย เห็นโบสถ์ไหมล่ะเห็นโบสถ์นะโบสถ์เนี่ยจะเสร็จแล้วล่ะนะ นะ
อยู่ด้านหลัง
เนี่ยเราก็มีวัตถุมงคลนะ มาเลยนะคะวันที่แปดที่จะมาถวายบังคมนะ จองได้เลยไม่ต้องจองก็ได้มาซื้อสดๆจริงๆจากมือครูเลยหรือจากมืออาจารย์คนไหนก็ได้แล้วใครชอบใครก็ไปขอซื้อจากขอเช่าจากอาจารย์ท่านนั้นเลยเนี่ยมีสามสามสามแบบ เนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรนะอะไรทองสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ก็อะไรนะอ่า ไหลลงยาอ่าไม่ไม่แพงหรอกราคาเดียวกัน นะสองร้อยเก้าเก้านะหนึ่งร้อยเก้าเก้าสิอันนี้สิหนึ่งร้อยเก้าเก้าไม่แพงลูก ซื้อได้ ซื้อข้าวกินมื้อยังมากกว่าเช่าพระเลยลูกนะช่วยช่วยกันนะคะอย่าลืมนะวันที่แปดพบกันครูมาแน่อ่ารักครูเกลียดครูหรือไงก็ตามมาช่วยกันอุดหนุนเลยนะโบสถ์จะได้เสร็จแล้วเราจะได้ไปทำบุญฉลองฝังลูกนิมิตด้วยกันครูจะอยู่จนกว่าฝังลูกนิมิตตอนนี้ครูขึ้นพระรามแปดแล้วครูกะจะวิ่งไปขึ้นพระรามเก้าคอยพวกศิษย์เก่าที่รักทุกท่านสวัสดีนะคะอย่าลืมนะคะแปดมีนาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญสั่งจองวัตถุมงคลในการร่วมสร้างโบสถ์วัดป่านาคำด้วยครับ